ใจ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กเราก็
ของไงอ่ะ
เราก็เพิ่งตื่นนะฮะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน
ของไง
เอ้าหนูสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวแม่จะเปิดให้
อ่ะ
ไม่รู้ ขนมหรือเปล่าอ่ะสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณครับ
อันนี้กล่องไงอ่ะ
กล่องอะไรลูก
เอาส่งให้
ให้ใคร
เอาส่ง
ให้ใครลูก
เอาส่ง
อ่ะขอบคุณค่ะแม่ขอถ่ายรูปก่อนอ่ะขอบคุณค่ะแม่มาหนึ่ง
ข นม
อ่ะขอบคุณค่ะก่อนนะเปิดให้อ่ะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ ถ่ายไม่ทันอ่ะ
ของไง ของไงอ่ะ
โอ้ย
ของไงอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ ตอนนี้ตัวเล็กตื่นแล้วนะคะ คุณยายมุกตาเนาะเบิ่งหน้าผากรถโอ้ย อ่ะแม่เปิดให้มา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 เอากรรไกรเปิดลูก ตอนนี้ก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้ายตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้ก็มาจากนะคะครอบครอบครัวแมวนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ
ไม่ใช่ก็แมวขนม
ขนมมาลูกไม่ใช่ของแมวเหรอโอ้ย ไม่ใช่ของแมวค่ะนะคะ ว้า
อะไรอ่ะ
ว ไม่ใช่ อันนี้เป็นผ้าของข้าวเหนียวลูก
ไอ้ตองในนี้เสียง่
ใช
นี่มี
ว้าของข้าวเหนียวมาเลย
ในเหนียว
ไม่มีขนมลูกไม่มีขนม ของข้าวเหนียว
อะไรอ่ะ
ครับของข้าวเหนียว อันนี้เป็น น่าจะเป็นอ่า น้ำยาล้างแผลนะคะเดี๋ยวเราจะ
น้ำแผล
อ่ะไปแบ่งกันกับคุณยายคูณเนาะอ่ะ
จะมาแหกตึกมันเหนียวก่อน
ฮะ
ไม่แหก
ทำแผล
ไม่เจ็บแผล
ทำแผลให้ใครคะ
เลือด
เลือดออกข้าวเหนียวเหรอ หนูกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว หนูรักข้าวเหนียวไหม รักเหรอ
ตั้งใจยาเถีย
อืมแต่ยาของน้องหมา เดี๋ยวเราจะแบ่งกับคุณยายคูณนะคะ เพราะเพราะว่าน้องจะวิ่งกลับไปกลับมาสองบ้านเนาะ อืม
ก่อนก่อนเนื้อหมาก่อน
อ่า
เลือด
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ มีเลือดตรงไหนลูก
นี่ไงนี่ก่อนขอในในนี้
ไหนไหนไหน โอ
ขอขอในในในนี้
้ อืมอันนี้เป็นผ้า ผ้าพันแผล ผ้าก๊อซ
มันไม่เหนียว
ให้ข้าวเหนียวใช่ไหมลูก อืม ข้าวเหนียวจะได้หายหายหายเร็วๆเนาะ ก่อนนะคะอันนี้ของ อันนี้ก็ใช่เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม
ไม่ใช่เป็ดนั่น
เหมือนกันใช่ไหมลูก โอ้ แล้วนี่ล่ะลูก อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ใช่ สำลี สำลีเช็ดแผล
ไม่เหนียว
นะให้ใครนะ
เหนียว
ให้ข้าวเหนียว ใช่
ตอนนั้นก็หนึ่งเลือด
อ่า
จะแข
แผลละลูก อืม หนูรักข้าวเหนียวไหม
มา
เราเอาเอานี่ไปไปทำแผลให้ข้าวเหนียวต่อเนาะ
ใช่
อืม เดี๋ยวข้าวเหนียวจะได้ไม่เจ็บเนาะ
ก็เจ็บหรอก
เอาให้คุณยายคูณใช่ไหมลูก
ก็ได้
คุณยายคูณ ให้คุณยายคูณดูใช่ไหม แบ่งกันเนาะ
ไม่ไปกัน
ในอันไหนหนูจะให้คุณยายคูณ อันไหนคะ
อะไรอ่ะ
อันไหนคะ
จะให้
อ๋อ อันนี้สำลีลูก
อันนี้ดีอ่ะ
สำลี อันนี้ อันนี้ อันนี้ให้ยายคูณ อันนี้ก็ให้ให้มุกตา
ยา
อ่า
ยา
ให้ให้คุณยายด้วยคนละขวด อันนี้ด้วย อ่ะนี่ลูกนี่ด้วยเอาให้เอาให้เอาให้คุณยายอันนี้ให้มุกตา
ยายด้วย
เออให้คุณยายด้วย
ให้ยายนี้
อืม อ่ะแบ่ง
ยายด้วย
อันนี้ของเราของมุกตานี่ให้คุณยายคูณ
ก็ยายด้วย
อืมนี่ให้คุณยาย
ให้ยายด้วย
อืมที่มือน้องก็เอาไว้ให้น้องมุกตา ที่มือน้องอ่ะ
ให้ยาย
<laughs> แล้วนี่ล่ะคะแล้วนี่ล่ะคะ ข้างหลังน้องมีไหม หมดยัง ข้างหลังน้องหมดยังโอ้นี่ก็ยังเหลืออยู่ให้คุณยายด้วยให้คุณยายซะของเรายังเหลืออยู่เออให้คุณยาย
ให้ยาย
อุ้ยอะไรเนี่ย
ยา
ยาใช่ไหมลูก โอ้ ตัวเล็กเรานะคะ
ยาย
โตขึ้นหนู โตขึ้นหนูหนูจะเป็น
นี่การฉีดเห
ทำแผล
ก็มันเหนียว
ของข้าวเหนียวหนูหนูโตขึ้นหนูจะเป็นคุณหมอไหม
ฮะ
หนูจะเป็นหมอไหมโตขึ้น
ฮะ
โตขึ้นน้องมุกตาจะเป็นหมอไหม
ฮะ
หมอลำ
ฮะ
<laughs> รับมุกแม่ด้วยนะคะหมอลำ อ่ะ เอ้าเสียงรถใคร นะคะโตขึ้นน้องมุกตาจะเป็นหมอลำลูก
ฮะ
เตะซกเตะซกให้แน่ <laughs> พอแล้วพอแล้วลูกเก็บก่อนอ่ะอันไหนของเราเก็บใส่ลังเร็ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว มีแต่ของข้าวเหนียว
อันนี้ยา
ไม่มีอ่าใช่ยานี่ก็ยานี่ที่ทำแผล
ยาย
เราจะแบ่งเป็นสองนะคะสองอย่างนะคะ อ่าสองสองชุดเนาะนะคะให้คุณยายคูณด้วยเนาะหนูเนาะ
ยายคุณ
เดี๋ยวหนูไปกับแม่นะ เอานี่ไปให้คุณยายคูณเนาะ อ่าที่บ้านพี่กากูเนาะ เราจะอ่านี่แบ่งให้ยายด้วยอ่ะ
ยาย
คนละขวดมาไม่ตัดให้มา มันจะโดนเออมันจะโดนน้อง
แม่แต่นี้ เออตุ๊กตา
ไม่แตกไม่แตก เรียบร้อยอ้าวเบาๆลูกทำเบาๆเดี๋ยวมันจะหกสิน้องอ่ะ อ่าอันนี้ให้คุณยายคูณ อ่าอันนี้ให้น้องมุกตาเอาไว้ทำแผลน้องข้าวเหนียวที่บ้าน โอเคไหม
ขั้วเลย
อ้าว
ยายคุณ
ให้คุณยายคูณ อันนี้ให้คุณยายคูณ
ยายคุณ
อันนี้ให้มุกตามุกตาเอาใส่ลังไว้ไหม เอาของเราเก็บใส่ลังของยายคุณไม่ใส่ถุงให้
เค
อ่ะ
โอ้ตกตกหนัง
อ่า
ตกหนังแล้ว
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะครอบครัวบ้านแมวเนาะนะคะที่เพื่อนนะคะ ยังรักและเอ็นดูค่ะน้องข้าวเหนียวนะคะยังแบบ
ไม่ได้ยาอุ้ย ไม่ยาในนี่
ห่วงใยนะคะอุตส่าห์ส่งนะคะอุปกรณ์การแพทย์เนาะนะคะ
ก็ยาในนี่ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นชุดล้างแผลนะคะ
อุ้ย
อ่ะนะคะผ้ากงผ้าก๊อตเนาะเพราะว่าที่อนามัยไปขอได้ก็ได้แค่ละหน่อยนะคะ
อะไรนะขั้ว ขั้ว จะทาจริง
ที่เรามาจากโรงพยาบาลก็หมดแล้วนะคะ
ยา
ตอนนี้แผลน้องก็เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเรา
ยังไม่เห็น
นะคะ
ยังไม่ได้เหนียวให้
ทำจะทำแผลให้น้องแล้วก็จะถ่ายรูปให้
กูถุงแล้ว ถุงน้องมี
เอฟ ซีดูนะคะ
บุดงนี่นู้น
อ้อ
นั่นโด
อ้อ
ใช่
อ่า
ดูโล
อ่า
ดูดูตามนู้นะ
ถ้าน้องข้าวเหนียวไปที่บ้านนะคะก็ยายคุณก็จะทำแต่ถ้ามาที่บ้านเราเราก็ทำก็สรุปแล้วคืออ่ะ อ่ะเอาพอแล้วพอแล้วมาบ้านใครก็ก็ทุกคนต้องทำนะคะไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าอ่ะออยจะทำ แล้วคุณยายไม่ทำนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าคุณยายจะทำแล้วออยไม่ทำนะคะเอามาที่เราเราก็ทำไปที่บ้านยายคุณยายคุณก็ทำสรุปแล้วข้าวเหนียวทำแผลวันละสองครั้ง
แล้วจะแกะ อืม
นะคะว้ายมีมันสกมันอันนั้นลูกมันมันจะเบื่อมันจะเบื่อรู้จักไหม
แล้วก็เดี๋ยวหมอ
เอาเอาลังเอาลังมาให้แม่เร็วแม่จะเก็บของเราไว้เดี๋ยวเอาลังมามานู่นนู่นเอาค่ะ
ไม่ ตั้ง
มันไม่ใช่แนวกินนี่ลูก อ่ะ บ๊ายบายแม่หน่อยเร็วโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ วันนี้น้องมุกตาได้รับ <laughs> ได้รับยานะคะอ่า ล้างแผลนะจาก เอฟ ซี นะคะที่ส่งมาให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะขอบคุณ นะคะที่รักเลี้ยงดูครอบครัว น้องมุกตาพาเพลินนะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ